เที่ยวนี้น่าจะเป็นการพายเที่ยวเดียวว่าเพราะว่าจ่าสายชนไปช่วย88 10 30 กว่าตัวร่องน้ำแดงเรือที่เทพนรสิงห์88พายร่องน้ำน้ำเงินไม่กดสามไม่กดสีน้ำสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมไม่ได้บอลไม่มีพายแรงสักกี้ร่องน้ำกันพายแรงจากแสงขึ้นมาสิงห์ปทุมจะรอดปลอดภัยในเมื่อ88 88กับสิงห์ปทุมใครดีใครอยู่
เอาแล้วโว้ยไม่รู้อะไรเป็นไรว่าเรียกร้องคู่นี้บอปาดชัดดักกันแล้วปาดชัดดักกันแล้วร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงบอกว่า88บอกว่าไอ้พยักร้ายไม่มียันตายจากเบอร์เสาให้จระบุรีทำหน้าจะเสื่อมน้ำเรียกร้องที่ปานกลางว่าแล้วสิงห์ปทุมจังหวัดฉางปทุมธานีวันนี้ใส่เสื้อสุดาจาสิงห์เจอกับ88วันนี้88ไม่เต็มเว้ยวันนี้88ไม่เต็มบอกว่าสิงห์ปทุมได้ทางดีไปแรงจากนี้จะหนีรอดปลอดภัย88บอกว่าหนีได้หนีไปหนีไม่ได้ก่อนเอวก่อนเอวไม่เป็นไรแต่ห้ามใช้กระดือนะเว้ย
เอา
มันเสียเว้ยเสียเว้ย
แล้วโว้ ยขออนุญาตระยะสุดท้ายเดี๋ยวไม่ถึงออดตลานันนะไพศาลเอาลุยต่างคนต่างพายต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดในน้ำของสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมล่องน้ำน้ำเงินอยู่ล่องน้ำเงินใส่เสื้อสีฟ้าอยู่ตรงนี้เอาลุยสิงห์ปทุมตีแรงแสงนำขึ้นมาจะหนีได้ตลอดหรือไม่จะหนีได้ตลอดหรือไม่พญาสิงห์เอาโดดด้วยในน้ำของเทพนรสิงห์88พยักลายไม่มีวันตายไล่ซับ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 ทันหรือไม่ทัน
เจอกันระหว่างสิงห์ต่อสิงห์ครับระหว่างสิงห์หน้ากับสิงห์หลังสิงห์หลังนั่นก็คือเทพนรสิงห์88ตอนนี้เริ่มจะพายอ่อนล้าลงไปสิงห์ปทุมสิงห์ปทุมอยู่ร่องน้ำน้ำเงินนั่นก็คอยจกไปพายครับ88หรือเทพนรสิงห์88ครับบอกหมดแล้วไม่เหลือหรอกครับปล่อยให้สิงห์ปทุมวิ่งเข้าเส้นชัย